ครับพ่อแม่พี่น้องชาวอำนาจเจริญที่รักและเคารพอย่างสูงครับ กระผมว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ในนามของจังหวัดอำนาจเจริญ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ละเว้นความชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใส เนื่องในเทศกาลวันมาฆบูชาที่จะถึงนี้ สำหรับในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญกำหนดจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ในเวลา 6:30 น.เป็นต้นไป ณ พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ และในเวลา 18 นาฬิกาจะมีพิธีเวียนเทียนสักการะพระมงคลมิ่งเมือง สำหรับในส่วนของแต่ละวัดในของอำเภอต่างๆ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ณวัดใกล้บ้าน หรือสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เสริมสิริมงคลให้แก่ท่านและครอบครัว รวมทั้งสืบสานพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป ในเทศกาลวันมาฆบูชา ระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2567